สวัสดีครับ ก็ยังอยู่กันต่อนะครับกับหมากฮอสออนไลน์ ดูเกมเซียนนะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาแต้มหมากอย่างหนึ่ง ผมก็ไล่ๆดูแล้วนะครับ มีเกมที่น่าสนใจครับ อันดับเจ็ดครับ เซียนสมชัย พบ เซียนไนท์วัน ก็จะคัดเฉพาะเกมสำคัญสำคัญที่น่าสนใจนะครับ ประเภทปั่นแต้มนะครับ หรือเดินมั่วๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่เอา จังหวะนี้หมากคว่ำย่อนะครับ ยังไม่ขึ้นสูง หมากหงายก็ย่อนะครับ ไม่รีบร้อน ขึ้นแล้วครับ อยู่ไม่ได้ ตรงนี้ต่างคนต่างเปิดรูปหมากแล้วนะครับ เซียนไนท์วัน เปิดเป็นสามตัวเรียงนะครับ เซียนสมชัยเล่นเป็นกองโจรหลัง
อืม
มาดูช่วงกลางกระดานครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ยังอยู่ในรูปเสมอ รูปสามเรียงก่อนพบ
อืม
กองโจรหลังนะครับ ผมได้ทำไว้แล้ว เพื่อนๆไปหาดูได้ YouTube ต่ายหมากฮอส เราลองไป search playlist ดูนะครับจังหวะต่อไปหมากคว่ำต้องเดิน ยี่สิบสอง สิบเจ็ด นะครับ แลกกินคนละตัว โอเคครับ จังหวะนี้หมากคว่ำต้องเส้น เก้ามาหก นะครับ ให้กินแล้วก็ไล่กิน ถึงจะเสมอ ครับ ไล่กินคือ ไล่กินหมากคว่ำก็เป็นรองอยู่หนึ่งตัวนะครับ แต่หมากหงาย ลอยๆนะครับ กลางกระดาน ตรงนี้เซียนสมชัยต่อครับ เซียนไนท์ ไล่กินครับ จังหวะนี้หมากหงาย นะครับโดยปกติ จะต้องเดิน สิบห้า สิบแปด นะครับปล่อยให้กิน
Hmm.
แล้ว ทิ้งล่ม โดยเดินยี่เอ้สามสิบนะครับยี่สิบหกให้กิน แล้วเข้าฮอตกินสามต่อ
Hmm.
ครับ สิบห้า สิบแปดนะครับกินกินแล้วก็โยนสามสิบ ยี่สิบหก เข้าฮอตตาสามกินสามต่อ จะเสมอ
Hmm.
แต่จังหวะนี้เซียนสมชัยเลือกที่จะหลบนะครับ มาดูกัน หลบแล้วเป็นยังไง ไล่กิน ดูเหมือนหมากหงายจะเป็นรองนะครับตรงนี้ จังหวะนี้สำคัญเพื่อนๆ นะครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆหมากคว่ำจะทำยังไง นะครับตรงนี้
Hmm.
ลองไปคิดกันต่อนะครับตรงนี้ แต่ในการ เล่น เซียนไนท์เดินตัวนี้ครับ ไปดูจุดเมื่อกี้นะครับ เป็นรองเลยครับ ส่วนแต้มเมื่อกี้นะครับ กลับมาแพ้ ไปดูกระดานต่อไปครับ กระดานที่สอง เซียนสมชัยเดินก่อน เซียนไนท์เปิดเป็นทรงห้าแต้ม แล้วก็แทรกมาเป็นสามตัวเหลี่ยง เซียนสมชัยเดินแค่เสมอก็ชนะนะครับในแมตช์นี้ เซียนไนท์เล่นเป็น แต้มมุมคู่ตัดข้างนะครับ เพิ่งจะมี เอฟ ซี ถามผมมานะครับว่ารับมุมคู่แต้มนี้ รับยังไง ก็ดูเซียนสมชัยรับเลยนะครับแต้มนี้ ตรงจุดนี้ยังเสมอกันนะครับ กิน ปิดนะครับ เกมน่าจะออกเสมอนะครับตรงนี้ แต่เซียนไนท์โดนนำไปหนึ่งแผ่นยอมเสมอไม่ได้ครับ ตรงนี้ก็ต้องดิ้นกันหน่อย เริ่มเป็นรองครับ มาหงาย ก็ถึงแพ้เลยนะครับ มาหงายตรงนี้เบี้ยตายี่สิบสาม เดี๋ยวจะโดนกินฟรี หนีไม่ได้ครับ ก็เซียนไนท์ยอมแพ้ไปนะครับถึงจังหวะนี้ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ขอจบไว้เท่านี้
Hmm.
นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ